สวัสดีครับ สวัสดี FC ของเกษตรบ้านๆนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนพริกครับ สวนพริกกำลังออกลูกดก กำลังสุกนะครับ เช้านี้ก็บ่ทันได้เก็บนะครับ จักหน่อยนะครับ จักหน่อยสวยๆ จักหน่อยยังค่อยที่ทำการเก็บพริกนะครับ ช่วงนี้ก็มาถ่ายทำให้ FC ได้เบิ่งก่อนนะครับ เป็นปีแรกนะครับที่ได้ทำการปลูกพริก เฮ็ดสวนพริก ปีแรกก็ดกส่ำนี้นะครับ ดกดี หน่วยพริกก็บ่ค่อยมีโรคนะครับ หน่วยสดดี บ่เน่าบ่เปื่อยนะครับ อันนี้บ่ได้ฉีดยานะครับ ปลูกแบบธรรมชาติ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย รดน้ำนะครับ แต่ว่าบริเวณข้างล่างก็สิใส่เฟืองนะครับ ใส่เฟืองกลบเหง้า กลบต้นนะครับ เอาปุ๋ยเอาฝุ่นใส่แล้วก็ทำการเอาฟางนะครับ ฟางกลบ ก็ได้ผลนะครับ ถือว่าได้ผล ปีแรกที่ได้ทำการปลูก ก็ถือว่าดกนะครับ ปลูกบ่หลายครับ ปีแรกทดลองก่อนนะครับ ปลูกประมาณ 100 ต้นนะครับ ขนาด 100 ต้นก็เก็บหน่วยสุกได้มื้อละดงสองดงครับ ประมาณบ่ขาดมื้อละ 10 โลนะครับ 10 โล เกือบๆ 20 โลนะครับ แต่ละเช้า เก็บหน่วยสุกหน่วยแดง ช่วงนี้ก็เก็บทุกเช้านะครับ เก็บทุกเช้า ดกครับ ดก บ่ค่อยมีโรคครับ แล้วก็บ่ได้ฉีดยาเลยครับ บ่ได้ฉีดยา ปลูกธรรมชาตินะครับ ปลูกใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ใส่ฝุ่นก็คือ จาก ขี้งัวขี้ควายนะครับ ปุ๋ยคอก นี่บริเวณนี้ก็เริ่ม เป็นใบเหลืองๆแน่ สงสัยดินแน่นนะครับ เพราะว่า บ่ได้พรวนดินบริเวณนี้นะครับ แล้วก็อยู่ ริมขอบใกล้กับต้นไม้นะครับ ในๆเข้าไปรู้สึกว่าสิงามนะครับ เขียวใบเขียวสดดี นี่ ดกๆครับ ดกๆ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับ ดกนะครับ เดี๋ยว เกษตรบ้านๆจะพาเข้าไปเบิ่งทางใน นี่ พริกครับพริก ปีแรกนะครับ ปีต่อไป คาดว่าจะปลูกหลายกว่านี้นะครับ สวนพริกครับสวนพริก ผลด้านนั้นแม่บ้านกำลังทำการรดนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆ